เมื่อวันที่ 4 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีครูสาวรายหนึ่งใช้บัญชี TikTok KRUBREATHE เปิดใจเล่าเหตุผลที่ลาออกจากราชการครูพร้อมติดแฮชแท็กว่าครูบริตครูข้าราชการครูลาออกจากงานประจำลาออกจากราชการ โดยในคลิปความยาว 2.58 นาทีครูบริตได้บอกว่าแอบใจหายที่จะต้องมาบอกกับทุกคนว่า เราลาออกจากราชการแล้วนะหลายคนอาจมีคำถามว่าทำไมและอาชีพที่มั่นคงขนาดนี้เราลาออกทำไมบริต จะมาเล่าให้ฟังด้วยใจจริงขอเท้าความก่อนเลยก็คือตั้งแต่เด็กจนโตมามีความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าอาชีพเดียวที่จะเป็นก็คือครูมาอุดมการณ์ที่แบบว่าอยากสร้างใครสักคนหนึ่งให้เป็นคนเก่งคนดีคือไม่ต้องเป็นทั้งหมดก็ได้แค่อย่างน้อยคนหนึ่งก็ยังดีพอเรามีความมุ่งมั่นขนาดนี้แล้วพอเรียนจบก็ตั้งใจอ่านหนังสือหนักมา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 กขนาดไหนก็คือไม่ได้ไปไอ หนเลยอยู่แต่ในบ้านจนน้ำหนักขึ้นเกือบ10-20 โลเป็นเวลาทั้งหมด4 เดือน ก็แน่นอนผลที่คาดก็คือติดตั้งแต่ปีแรกที่สอบเลยตอนที่เห็นประกาศมีชื่อสอบติดใช่ปะเราโคตรภูมิใจเพราะเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับคนคนหนึ่งอย่างเราแล้ว ก็เข้ามาสู่คำถามเดิมที่ว่าถ้าเป็นดั่งใจหวังขนาดนี้แล้วจะลาออกทำไมคำตอบก็คือการเป็นครูมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่นอกเหนือจากที่ทุกคนจะรู้เคยได้ยินประโยคเหมือนกันว่าเป็นครูแค่สอน สบายๆจะตายไปอาชีพครูดีมั่นคงอะไรอย่างนี้แต่ทุกวันนี้มันมีปัจจัยอื่นๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้งานครูไม่ใช่แค่งานสอนและรวมถึงหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบ2 ปีเราทบทวนกับตัวเองตลอดคิดไตร่ตรองแล้วเป็นอย่างดีถึงได้ตัดสินใจอย่างนี้นะคะถามตัวเองตลอดว่านี้คือชีวิตที่เราเลือกที่จะอยู่แบบนี้ไปเป็น10 ปีหรือไม่จนเราตัดสินใจได้ว่า เราอยากลาออกเพื่อที่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ให้ได้ทำอะไรที่อยากทำมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ดี พอได้แต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้มีความสุขค่ะ คือต้องบอกว่าจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้นะคือเพื่อที่จะแจ้งคนที่มีคำถามกับเราหรือว่าคนที่เรารู้จักสนิทด้วยอยากจะให้เขารู้เหตุผลว่า เราออกทำไมเราไม่ได้ออกมาพูดเพื่อที่จะโจมตีระบบราชการหรือว่าเชิญชวนให้ใครลาออกจากราชการเหมือนเรานะคะและเราก็เชื่อเหลือเกินว่าในระบบราชการเขาก็ยังมีคนที่เขาทำงานด้วยใจแล้วก็อยู่เพื่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งดีๆเพียงแต่ตัวเราเองคิดว่ามันไม่เหมาะกับเราในระยะยาวก็อยากให้ทุกคนคิดซะว่าเหมือนเราแค่ออกจากงานประจำเฉยๆนะคะ สุดท้ายแล้วชีวิตของเราการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ในตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดนะหรือมีใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้เหมือนกันก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆเหมือนกันนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ดีนะคะแล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วก็ฝากติดตามมกรีดผู้หญิงคนนี้หน่อยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อหรือใครเคยมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตแล้ว อยากแชร์ให้เพื่อนๆอ่านก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวบริดจะไปอ่านนะ